Road Trip บึงกาฬ EP 4 ถ้ำนาคา จุดถ่ายรูป และเมื่อท่านเดินขึ้นมาจนถึงด้านบนที่เป็นจุดชมวิวและลานหินกว้างแล้ว จุดถ่ายรูปแรกที่ชื่อว่าถ้ำนาคา ก็อยู่ไม่ไกลแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ยืนต่อคิวกันตรงนี้ นั่นจึงทำให้จริง ๆ แล้วท่านก็ควรที่จะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมาเดินขึ้นเป็นคิวแรก ๆ ตั้งแต่7โมงเช้า โดยในวันนี้นั้นผมก็เริ่มเดินตั้งแต่7โมงครึ่งและมาถึงตรงนี้ตอน9โมง20นาที และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงกลางเดือนมกราคม ที่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนนิยมมาเที่ยวที่นี่มากที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นจริง ๆ แล้วจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติมาแล้วหลายแห่ง การจัดการเกี่ยวกับจุดถ่ายรูปของที่อุทยานแห่งนี้นั้น ถือว่ามีการจัดการที่ดีมากๆ โดยนอกจากการจัดคิวและกำหนดเวลาในการถ่ายรูปในแต่ละจุดแล้ว ในมุมมหาชนที่ถ่ายรูปได้สวยๆนั้น ก็จะมีการจัดการให้ท่านสามารถยืนถ่ายรูปได้ในมุมที่มองไม่เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเลย และนอกจากจุดนี้แล้วนั้นท่านก็ควรที่จะต้องเดินไปอีก2จุดที่เป็นจุดถ่ายรูปที่ห้ามพลาดก็คือ เศียรนาคาที่ 1 และเศียรนาคาที่ 3 โดยเศียรนาคาที่ 1 นั้นจะอยู่ติดกับถ้ำหลวงปู่วังอยู่แล้ว และจริงๆ แล้วถ้ำหลวงปู่วังนั้นก็คือจุดไฮไลท์สำคัญของนักท่องเที่ยว สายมูที่ห้ามพลาด โดยเป็นที่รู้กันว่าที่นี่นั้นท่านสามารถมาทำพิธีที่เรียกว่า เปิดทรัพย์ ที่เป็นพิธีเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภ แต่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่ สายมู ที่นี่นั้นก็เป็นจุดที่เหมาะให้ท่านมานั่งรับประทานอาหารกลางวัน เพราะที่อื่นนั้นนอกจากร้อนแล้ว ก็ยังมีลมที่แรงมากๆอีกด้วย